I see stars in your eyes. I see.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนัสริน คองยวน วันนี้ดิฉันจะพูดเชิญชวนเรื่องอนุรักษ์สัตว์น้ำค่ะ เพื่อนๆทุกคนคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องหลัก ดิฉันต้องขอเกริ่นก่อนว่า ตัวของดิฉันเองนั้นชอบทะเลที่บ้านเกิด หรือก็คือทะเลในจังหวัดกระบี่มากค่ะ ดิฉันเคยมีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมทางทะเล เช่น การดำน้ำนั่นเองค่ะ ดิฉันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า วินาทีที่สายตาของดิฉันได้เจอกับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลนั้น ดิฉันรู้สึกถึงคำว่า รักแรกพบค่ะ ทั้งความสงบ ความสวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเลที่ดิฉันได้สัมผัส ภาพบรรยากาศในครั้งนั้นยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำของดิฉันค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ตัวของดิฉันก็ได้รู้สึกแปลกใจกับความเปลี่ยนแปลงของโลกเรา มีข่าวออกมามากมาย ทั้งปัญหาโลกร้อน ปัญหาขยะพลาสติก ปัญหาความขัดแย้ง ยิ่งไปกว่านั้น ปัญหาเรื่องสัตว์ใต้ท้องทะเลค่ะ ดิฉันเองก็เกิดความสงสัยขึ้นว่าเกิดอะไรกับโลกใต้ท้องทะเล เพราะในจังหวัดบ้านเกิดของดิฉันที่ดิฉันอาศัยอยู่ เพียงแค่การทำประมงของชาวบ้าน คงจะไม่ทำความเสียหายที่รุนแรงของสัตว์น้ำใต้ทะเล ถึงขั้นจนทำให้สัตว์น้ำเหล่านั้นเกิดความสูญพันธุ์ได้อย่างแน่นอน หลังจากการติดตามข่าวสารและหาข้อมูลเพิ่มเติม ดิฉันก็ได้พบว่าโลกของเรานั้นได้พัฒนาไปไกลมาก แต่การพัฒนาที่เกิดขึ้นก็ล้วนเกิดจากความต้องการของมนุษย์ จนในบางครั้งเราก็ลืมนึกถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในภายหลังว่าจะเป็นอย่างไรในระยะนั้นนั่นเองค่ะ อ้างอิงจากกลุ่มสถิติการประมงแล้วนั้น ประเทศไทยสามารถสร้างผลผลิตจากแหล่งทะเลได้อย่างมากมาย และรายได้จากการประมงได้อย่างมหาศาล ทว่าภัยเงียบที่น่ากลัวสวนทางกับรายได้มหาศาลจากท้องทะเลในแต่ละปีคือ ปัญหาทรัพยากรสัตว์น้ำที่ถูกคุกคามโดยมนุษย์อย่างไม่มีขอบเขต ทั้งการจับปลาเกินจำนวน หรือ Overfishing โดยที่อุตสาหกรรมการประมงเชิงพาณิชย์ที่ไร้ความรับผิดชอบออกแย่งชิงทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเลที่มีปริมาณน้อยลงเรื่อยๆ ด้วยเรือประมงที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากการจับปลาในปริมาณมหาศาลแล้ว อุปกรณ์เหล่านี้ยังส่งผลกระทบต่อแนวปะการัง ดอกไม้ทะเล หรือสัตว์หน้าดิน เร่งให้เกิดการทำลายระบบนิเวศเกินกว่าที่ธรรมชาติจะสามารถฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำได้ เพราะแนวปะการังคือแหล่งอาหาร แหล่งกำเนิด และอนุบาลสัตว์ทะเลนับล้านตัว ทว่า เศษซากอวนที่ขาดระหว่างการทำประมง หรือโดนกระแสน้ำพัดพามาติดค้างบนแนวปะการัง และเป็นต้นตอของสารพันปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากน้ำมือของมนุษย์ ซ้ำแล้วมนุษย์เรานั้นยังทำการรุกล้ำพื้นที่หวงห้ามจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่อีกด้วย แต่เมื่อดิฉันได้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปอีกนั้น จริงๆแล้วการประมงก็ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาเดียวที่สร้างปัญหาให้กับเหล่าสัตว์น้ำใต้ทะเล โดยที่ปัญหาใหญ่อีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือ ภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าไม่นานมานี้มีการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์ไว้ในวารสารวิทยาศาสตร์ Nature Climate Change ระบุว่า อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของน้ำทะเลเพียง 3-5 องศาเซลเซียส จะทำให้ 90% ของพันธุ์สัตว์น้ำในโลกมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ภายในปี 2100 เพราะบรรดาสายพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำทั้งหมดล้วนตกอยู่ในความเสี่ยงจากการที่อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น สัตว์น้ำไม่สามารถรอดชีวิตได้ในอุณหภูมิและกระแสน้ำที่แปรเปลี่ยน ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว และตายเนื่องจากไม่สามารถทนสภาวะที่อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นได้ ที่สำคัญคือ การที่สัตว์น้ำบางชนิดไม่สามารถรอดชีวิตในอุณหภูมิและกระแสน้ำที่แปรเปลี่ยน ก็หมายถึงว่าปลาเศรษฐกิจที่เราบริโภคก็จะยิ่งลดจำนวนลง เนื่องจากไม่สามารถปรับตัวและฟื้นตัวได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงทางทะเลได้นั่นเองค่ะ จากข้อมูลที่ดิฉันได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ ดิฉันก็เชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้คงทำให้เพื่อนๆเห็นถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับโลกใต้ท้องทะเลของเรา ว่ามันโหดร้ายแค่ไหน ดิฉันจึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาช่วยกันอนุรักษ์เหล่าสัตว์น้ำด้วยกันค่ะ แน่นอนว่าเราอาจจะทำอะไรได้ยากกับระบบการประมง แต่เราสามารถช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อทำให้โลกของเรารอดพ้นจากสภาวะโลกร้อน เพื่อโลกที่น่าอยู่สำหรับเราและเหล่าสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลเช่นกัน ขอบคุณค่ะ
I see stars in your eyes.